ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ KaoGamer เป็นคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูอาวุธสงครามกัน ผมจะอ่านยาวๆ แต่ว่าปล่อยคลิปเป็นช่วงๆนะครับ หลังจากที่ เราจะได้ทำ อะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง PC จะมาแล้วผมก็จะต้อง ห่างหายไปจาก คอนโซลนะครับ ก็คงจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ เพราะว่า PC คงจะโอ้โชว์กันเต็มที่ เต็มนาวเลยทีเดียว นะครับว่าโอ้ยของเราเทพของเราเทพกว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับคอนโซลผม ไม่ได้เถียงอยู่แล้วเพราะว่า PC มันสวยอยู่แล้วนะครับ ผมก็คงจะไปเล่นเกมอื่นนะครับ เอาล่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า วิธีการเรียกพวกนี้นะครับ ก็ต้องโทรเรียกหาเปกาซัสนะครับ เปกาซัส รูปม้าบินนะครับม้าบินเปกาซัสนะครับ
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
แล้วก็เราจะสั่งอะไรดี เราจะสั่ง Rhino Tank ก่อนเลย เป็นอันดับแรก
So your specialty vehicle is available for collection right now.
นะครับ อันดับ แรกคือ Rhino Tank นะครับ
We hope you're very happy, sir.
เราก็ดูว่ามันไปส่งตรงไหนไปส่งแค่นี้เองใกล้ๆนี่นะครับนี่ แล้วเราจะมาดูอานุภาพของไอ้รถถังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ รถถัง อานุภาพมันจะแรงจะแค่ไหน เราต้องไปดูกันนะครับ ไปเลย ว้าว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  ไปเลยครับ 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 โอเค ผมจะตัดตรงนี้ไปเลยนะปึ๊บ โอเค ถึงรถถังแล้วนะครับ ตอนนี้ เราไปลองรถถังเลยดีกว่า รถถังมันทำอะไรได้บ้าง ก็มี ยิง ยิงนะครับ ยิง ยิงแล้วก็ยิงนะครับ ยิงแล้วก็ทับครับ ยิงแล้วก็ทับ ทับได้นะครับ ทับแล้วมันก็ระเบิดเลยนะครับ รถ นี่นะครับ ทับแล้วมันก็จะระเบิดนะครับ นี่คือ รถถังนะครับ เราจะมาดูความทนของรถถังกันบ้างว่า ทนได้สักเท่าไหร่ มันก็ทนได้อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าโดนล็อกเก็ตแป๊บเดียวก็ระเบิดแล้ว ไม่นานครับ นี่ครับ เหยียบไปเทหมดนะครับ เราเป็นพวกชอบทำลายครับอาวุธสงครามครับผม อาวุธสงครามมาแล้วตุ้ม พังให้หมดครับ พังให้หมด พังให้หมดเราเป็นอาวุธสงครามเราพังให้หมด นี่ครับพังครับพัง นี่นะครับพังแล้วรถถัง โอเคหลังจากที่รถถังเราระเบิดไปเรียบร้อยแล้วรถถังกากนะครับ รถถังสมัยนี้มันกากเหลือเกินนะครับตอนนี้ตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่นี้รถถังรู้สึกว่ากากลงนะครับ ไม่ได้ค่อยทนเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราเสียเวลากับมันรถถังมากเลย เอาคันอื่นเนี่ย
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
ต่อไปก็เป็น Buzzard เฮลิคอปเตอร์แล้วกันนะ
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
Buzzard เฮลิคอปเตอร์นะ
We trust you'll be happy, sir.
ครับ โอเคเสีย200นะครับเพื่อ เรียก พังไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อไปเราก็ขับรถไปนะครับ ขับรถไปหาเครื่องบิน Buzzard เฮลิคอปเตอร์อันนี้เป็นของเล่มแรกเลยนะครับเล่มแรกแบบยังไม่มีไฮนะครับคือไอ้สองอันที่ผมเรียกไปเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับ mission ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรามีไฮแล้วก็คงมีอุปกรณ์อีกเพียบนะครับอดทน ทนตูด นะครับ โอเค รถเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน นี่มาแล้วรถ Buzzard เฮลิคอปเตอร์เรา วู้ฮู้ ขึ้นเลย นี่นะครับ Buzzard เฮลิคอปเตอร์ของเรา ขึ้นเครื่องบินไปเสร็จปุ๊บนั่น เอาละเราเปลี่ยนเป็นโหมด First Person กัน เห็นได้ไหม ปั๊บนี่เป็นโหมด First Person แล้วนะครับ นี่มันจะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับมี rocket ก็สามารถยิง rocket ได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่มันจะกดรัวๆไม่ได้นะครับกดได้แค่2นัด ต่อทีแค่นั้น อันนี้เป็น แบบลูกกระสุนไม่ต้องติดตามนะครับ rocket ไม่ต้องติดตามแล้วก็ยิงไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่เป็น เป็นไงปืนกลปืนกล ปืนกลยิง เอาละครับนี่ก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยปราสาทเฮลิคอปเตอร์ เอาละเดี๋ยวเราไปตรงสนามบินตรงนู้นก่อนดีกว่า สนามบินตรงนู้น สนามบินใกล้ๆตรงไหนวะเดี๋ยวดูก่อนที่ สนามบินตรงมาตรงนี้นะครับสนามบินตรงนี้ เอาละ สนามบิน นี่เรามาสนามบินตรงนี้นะครับ เอาละนี่คือ ข้างในของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับถึงแล้วนี่หว่า เอาละเราโดดลงเลยปุ๊บ เพื่อเราจะได้เรียกลำใหม่ได้นะครับ ต้องเอาลำเก่าให้มันพังไปซะก่อน ต่อไปมันพังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นี่เราเข้าสู่ สนามบิน อีกหนึ่งที่ นี่คือสนามบินนะครับบังคับร่มนะครับบังคับร่มลง บังคับร่มลงนะตอนนี้เชิบปั๊บนี่เป็นไงนะครับ บังคับร่มลงแล้ว ถอดหมวกออกก่อน เอาละต่อไป นะครับสิ่งที่เราจะเรียกต่อไปก็คือ
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
อัน
How can I help you?
นี้นี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับไททันนี่เป็นเครื่องบิน ขนคนนะครับไม่ต้องไอ้นี่มาเราอาวุธสงครามอย่างเดียวนะครับก็ต่อไปเป็น ไฮดราแล้วกันไฮดรากัน
Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield.
เป็น เจ็ตที่มี2 ระบบนะครับ
We hope you're very happy, sir.
เจ็ตที่มี2ระบบผมจะลองให้ดูว่ามันเป็น2ระบบยังไง นะครับมัน spawn ขึ้นมาละ respawn ขึ้นมาละ เราจะเปิดเป็นโหมดธรรมดา third person แล้วกันนะ เราจะให้ดูว่ามันมีอะไรเติมมาจากเจ็ตธรรมดาบ้างเจ็ตธรรมดาแค่ขับไปต้องขึ้นเฉยๆนะครับโอเคเราจะให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง ปั๊บขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เปิดประตูเชิบ นั่งปั๊บ ปั๊บ นี่นะครับ จะให้ดูนะครับมันจะมีสองอย่างนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นได้เลยเห็นไหมครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนมาอีกระบบนึงนะครับระบบหนึ่งก็เป็นเจ็ตนะครับ เป็นไง เนี่ยแจ๋วแล้วไหมครับแจ๋วแล้วไหมครับ เมื่อกี้ผมเจอไอ้นั่นน่ะ เปลี่ยนไปอีกระบบหนึ่งก่อนระบบแบบขับเคลื่อนนี่อย่างงี้ เราสามารถบังคับได้ลอยอยู่ข้างบนเลยก็ได้นะครับแล้วก็บังคับไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถบังคับได้เลย นี่คือ ไฮดรานะครับไฮดรา นี่นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับไอ้นั่นนะครับ คล้ายๆกับปราสาทเฮลิคอปเตอร์ครับพูดคล้ายๆกันแต่นี้แรงกว่าหน่อย สามารถยิงได้เลยนะครับไม่ต้อง รอโอเค ต่อไปก็โดดออกจากไอ้นี่ทิ้งไฮด้าลงไปข้างล่าง อ๋อ อ๋อล่วงแล้ว <laughs> โอ้เป็นอย่างนี้ทุกเที่ยวเลย อ๋อมันต้องเป็นเจ็ตไงต้องเป็นกระโดดออกไปแบบใส่เจ็ตข้างหลังนะครับ โอเคเรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่าพอดีจะทิ้งเครื่องบินนั่นพอดีเลย เอาเป็นว่าเอาที่คันที่มันไม่ค่อยอึดที่เท่าไหร่ที่สุดก่อน
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
ต่อไป ก็
How can I help?
Valkyrie
Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield.
Valkyrie นะครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็น rocket แบบว่า <coughs> ยิงรัวๆได้เลย <coughs> ครับ ไป เดี๋ยวผมจะขอตัดตรงนี้เราไปแล้วนะ ไปถึงตรงนู้นเลยโอเคเรามาถึงซาเวทเฮลิคอปเตอร์ไอ้นี่แล้วนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นที่ผมเรียกมาอะไรวะ ซาเวทมั้ง ใช่ เอ้ยไม่ใช่ซาเวทนี่ ใช่หรือเปล่าวะ ผมขอเช็คดูก่อนนะแป๊บนึง เอาอะไรมาเอ่ย ผมก็ลืมชื่อมัน
Our records show that
อ๋อเรียกไม่ได้อีก นี่น่าจะเป็นเดี๋ยวลองขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวก็รู้เองแหละไปขึ้นเครื่องบินกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะบอกชื่อให้เรา Valkyrie ครับผม Valkyrie นะครับ นี่นะ Valkyrie ตัวนี้จะเป็น Valkyrie แบบมีปืนนะครับมีปืน2อันข้างๆนะครับ แล้วก็มีปืนข้างหน้าอันหนึ่งนะครับ ต้องมีทั้งหมด4คนนะ ถึงจะใช้ลำนี้ได้สุดยอดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขึ้นปืนกันดีกว่ามันขึ้นได้ นะครับ โอ้ โห มันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับใน free mode นะ มันต้องอยู่ในโหมด ไฮนะครับมันถึงจะ นี่เราสามารถขึ้นไอ้นี่ได้ด้วย นี่ไงยิง นี่นะครับ นี่ก็คือปืน อานุภาพแรงมากครับตอนนี้ นี่นะครับปืน โอเค เรียบร้อยต่อไปก็คือครับอาวุธข้างหน้าอาวุธข้างหน้าอาวุธข้างหน้า เอา ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ อาวุธข้างหน้าเป็นปืนนั่นนะครับปืนกี่มิลลิเมตรไม่รู้ แต่ว่ามันต้องใช้อีกคนหนึ่งนะครับเราไม่สามารถไอ้นี่ได้ เห็นไหมครับมันเป็น รูปมือนะครับ ต่อไปก็ต้องทำให้เครื่องตก เพื่อเอา เพื่อเอาไว้นั่นนะครับ ระเบิดมันทิ้งซะเลยดีกว่าง่ายดี นี่เนี่ย ระเบิดพร้อมกับตัวเราเลย เย้ เอาละ ต่อไป ก็เป็น ซาเวด นะครับซาเวดโอ้โหรถไฟมา
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management.
ซาเวดนี่นะครับซาเวด
How can I help?
ซาเวด
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
เสีย 200 เท่านั้นนะครับในการเรียก
We trust you'll be happy, sir.
จะพังเท่าไหร่ก็ได้เสียแค่200ในการเรียกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเรียกรถมาก่อน เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยตรงนู้นนะครับไปถึงตรงนู้นเลย จะได้ไวๆหน่อย ต่อไปก็เป็นซาเวด ซาเวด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  เอาละครับเรามาถึงซาเวทเฮลิคอปเตอร์นะครับตอนนี้ นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่แบบว่า เกือบดีที่สุดนะครับ เราสามารถยิงรัวๆได้เลยไม่ต้องเว้นระยะการ reload นะครับจะยิงให้ดู นี่นะครับ คือสามารถยิงได้เลย แล้วก็ปืนนั่นแรงมาก ปืนแบบ cannon เนี่ยนะครับ ยิงแบบรัวๆได้เลย นี่นะครับ แรงมากๆครับผม นี่นะครับ คือรถหุ้มเกราะยังพังนะครับ คุรมะเนี่ยพังแต่ว่ามันมีโอกาสบังคับยากครับ เครื่องบินรุ่นนี้มันบังคับยากเลยนะครับ ก็พังไปอีกหนึ่งลำนะครับ ไม่เป็นไรเรารวยมันกลัวอยู่แล้ว เอาละต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปก็เป็น เอารถที่มันพังยากๆมาดีกว่า
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
เอาเป็นเทคนิคก่อน
How can I help you?
เพราะว่าเอา Insurgent มาตัว
Thank you, sir. Your specialist vehicle is now ready for you at our nearest pickup station.
สุดท้ายนะครับ You the pick up station ต้องไปเราที่นี่นะ เราต้องเอา personal vehicle เรามาก่อน นี่ request ให้มันมาส่งที่นี่นะครับ โอ้เชี่ย โอ้ ไปแล้ว มาแล้วครับ Delivery เอามาส่งให้เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ Request ไอ้นี่มันเอาไว้สำหรับรถอยู่ไกลๆแล้วให้มันเอามาส่งที่นี่นะครับ โอเค แล้วก็มาส่งเรียบร้อย เอาละเดี๋ยวผมจะตัดไป ช่วงนั้นเลยนะครับ ช่วงที่ถึงรถ Technical เลยนะครับ ไปแล้วครับปึ๊บ <coughs> มาแล้วครับ Technical รูปร่างก็จะเหมือนรถธรรมดาธรรมดานะครับ 4 wheel drive แต่ว่ามี ปืนข้างหลังติดอยู่ข้างให้ข้างหลังอันนึงนะครับ เรามาลองยิงปืนกันเลยดีกว่า รถอยู่ไหน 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 นี่นะครับรถ ยิง รถนี่กันนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปืนที่มันติดอยู่หลังมันนะครับ นี่คันหนึ่งเอา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปครับ นี่ครับมันก็บอกว่า your mental state level นะครับ ค่าความเหี้ยนะครับ ค่าความเหี้ย <laughs> ค่าความเหี้ยจะขึ้นนะครับ ถ้าเรายิงประชาชนหรือไม่ก็ยิงพวกเดียวกันเอง หรือไม่ก็ยิง user ด้วยกันนะครับ มันจะทำให้เราค่าขึ้นค่า mental state นะครับ โอเค ต่อไปก็ระเบิดรถคันนี้ทิ้ง เพื่อต้องเรียกคันใหม่ นะครับ เพื่อต้องเรียกคันใหม่เราต้องระเบิดรถนี้ทิ้งนะครับ หรือไม่ต้องโดนทำอะไรให้มันพังก่อน มันถึงจะเรียกคันใหม่ได้นะครับ โอเค ต่อไป ก็ คันสุดท้ายแล้วกันคันสุดท้ายสำหรับ คลิปนี้นะครับ
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Insurgent Pickup นะครับ
So your specialty vehicle is available for collection right now. We hope you're very happy, sir.
โอ้ ไปส่งไกลจัง เอาละ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลยนะครับ วาร์ปปุ๊บไปถึงเลยนะครับ ถึงที่ส่งเลย โอเค ไป ไปแล้วครับปุ๊บมาแล้ว Insurgent Pickup นี่คือรถที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับ ไว้ใช้ สู้กับคนอื่นนะครับ ผมจะให้ดูว่ามันถึกขนาดไหน ตอนแป๊บเดียวนี่โบ้มาแล้วครับ <laughs> ตอนแป๊บเดียวนี่โบ้ไปหมดแล้วครับ และอีกอย่างมีปืนข้างบน มีปืนข้างบน เดี๋ยวผมจะลองปืนข้างบนให้ดู นะครับ ปืนข้างบน ปืนข้างบน ขึ้นเลย ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ชึบ โอเค จะลองปืนให้ดูเลยนี่ปืน และอีกอย่างนี่ก็คือ ผมจะทดสอบให้ดูเลยว่ามันทนต่อปืนขนาดไอ้มันทนต่อลูกกระสุนขนาดไหน เอ้ยทนต่อระเบิดขนาดไหน ผมจะระเบิดให้ดูเลยก็ได้ เอาไปอันนี้แล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าโดนระเบิดเงี้ย4ครั้งนะครับแต่ว่าถ้าโดนระเบิดจริงๆอ่ะ10ครั้งก็ยังไม่ระเบิดครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะทนระเบิดหน่อยนะครับ โอเค อาวุธสงครามมาขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์นะครับแต่ถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์ก็กด dislike ไป นะครับผมทำคลิปมาเพื่อให้ความรู้เฉยๆ ใครไม่ชอบก็กด dislike ตามสบายนะครับ แล้วก็ผมก็คงต้องขอจบคลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย หรือไม่ อยู่ที่คนดูนะครับถ้าคนดูน้อยถ้าคนดู ไม่มากก็ผมก็คง หยุดไปสักพักหนึ่งครับหยุดไว้สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นั่นแหละ หรือขี้เกียจ แล้ว ทำไปยอดวิวก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็นะครับ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ